ที่อุทัยธานี ที่ที่อุทัยธานีเองเราก็ได้รับ สอง สองโครงการนะ ตั้งแต่แสนสองหมื่นล้านนะคะคือการสร้างเขื่อนป้องกัน น้ำท่วมนะคะที่ริมตลิ่ง ซึ่งอันนี้เป็นผลมีผลกระทบมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวแพ เพราะว่าได้ได้ถมแม่น้ำไปออกไปประมาณยี่สิบเมตรนะคะ แล้วก็สูง ขึ้นมา แล้วก็มีเป็นลักษณะคล้ายๆที่นครสวรรค์นะคะคือ รถสวนกันได้วิ่งสวนกันได้ ซึ่งในความเป็นจริง ตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็บอกว่ามันมันไม่สามารถที่จะป้องกันน้ำได้ถ้าจะทำก็คงจะ คืออุทัยธานีจะมีเขาสแกกังอยู่ ใกล้ๆเมืองนะคะต้องทำล้อมเมืองแล้วก็ไปจดเขาสแกกรังถึงจะกั้นน้ำได้ซึ่งมันก็คงคันล้อมทั้งเมืองอะค่ะ อันนี้แล้วก็ขณะนี้โครงการนี้ทางอาจารย์ สุรักษ์นะคะ อาจารย์สอศิวรักษ์ได้ได้เข้าไปช่วยให้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีทาง กรรมการสิทธิ์ได้ขอให้ชะลอโครงการไว้ก่อนเนื่องจากโครงการนี้ โยธาธิการจังหวัดได้ก่อสร้างโดยไม่ได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชน อันนี้ก็เขาก็ได้ชะลอไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เกิดผลกระทบมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวแพสแกกรังแล้วก็ พื้นที่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าทางด้านเมืองนี้ทำคันกั้นสำเร็จนะคะค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือ floodway นะคะ floodway ที่ผ่านอุทัยทั้งหมดสี่อำเภอ สิบเอ็ดตำบลพื้นที่ประมาณ หกพัน กว่าไร่ ซึ่งบางพื้นที่ทาง ผู้นำได้ถูกเรียกไปประชุมแล้วก็ได้มา เอาแผนที่มาดูแล้วก็ให้เห็นว่าผ่านบ้านใครบ้าง ซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็อย่างที่อาจารย์เผชิญพูดถึงพอเขารู้ว่า มันไม่ใช่คลองที่จะ ส่งน้ำเป็นคลองที่ เขาจะระบายน้ำแล้วก็ ความกว้างของคลอง เท่าไหร่สองร้อยกว่าเมตรแล้วก็มีถนนสี่เลนอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งสองเลน หลายคนก็วิตกกังวลเพราะพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ทั้งพื้นที่ทำกินแล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยบางตำบลนี่ผ่าน ตำบลนั้นประมาณเจ็ดกิโล ซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ เมื่อ เกิดวิกฤตอะไร ลูกหลานก็สามารถมีที่อยู่ที่กิน กลับจากกรุงเทพนะคะที่ไม่ไม่ได้ อยู่ในพื้นที่ แต่นี้มันถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง พื้นที่ทำกินแล้วก็เรื่องของชุมชนซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิมด้วยถ้าผ่านไปอย่างนี้ที่อยู่เขาก็หมดเลยฮะ นี่ก็ มีการคุยกันไปสองครั้งนะคะครั้งแรกก็เชิญทางผู้นำมาคุยกันก่อนแล้วก็ครั้งที่สองแล้วก็ลงไปในพื้นที่แล้วก็ให้มีชาวบ้านเข้ามา ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะที่จะคุยกัน ที่จะเชิญชาวบ้านมารับฟังมามาคุยกันก่อนที่ทางราชการจะเข้าไป ทำเวทีรับฟังความคิดเห็น แล้วก็ เหมือนกับที่อาจารย์เผชิญพูดว่าทางเราแบบเหมือนไม่เอาเนี่ยนะคะที่เราไม่เอาเนี่ย ก็มีทางผู้นำหลายท่านก็บอกว่าทำทำยังไงเราจะมีวิธีการที่จะ คัดค้านหรือที่จะบอกได้ว่า คนอุทัยเราไม่ต้องการ ที่จะบอกกับหน่วยงานราชการมีข้อมูลอะไรบ้างเราจะมีการศึกษากันยังไงก็จะมีการพูดคุยตกลงกันค่ะค่ะขอบคุณค่ะ